สวัสดีครับเรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยหลายคนที่รอดูว่าอิหร่านจะตอบโต้อย่างไรต้องยอมรับว่าความคาดหวังของคนที่อยู่ข้างอิหร่านนี่มีค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่ผ่านมานะครับอิหร่านตอบโต้ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็หยุดไปจนดูเหมือนว่าอิหร่านไม่มีศักยภาพและด้วยความที่มีคนหวังให้อิหร่านมาช่วยฮามาสครั้งนี้ความคาดหวังในตัวของอิหร่านจึงสูงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับหลังจากที่อิสราเอลโจมตีในซีเรียที่อิหร่านนี่บอกว่าเป็นสถานทูตเหตุผลในการตอบโต้อิสราเอลของอิหร่านก็มีแล้วและก็เป็นตัวเร่งให้อิหร่านนะครับต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างอันนี้ก็เพื่อรักษาชื่อของตัวเองในกลุ่มของพันธมิตรอีกอย่างก่อนหน้านี้นะครับอิหร่านเคยพูดว่ามีอาสาสมัครที่จะมารบกับอิสราเอลสามล้านกว่าคนแต่ว่าไม่มีมาจนฮามาสเนี่ยออกมาตำหนิอิหร่านว่าไม่กล้าคราวนี้อิหร่านต้องแสดงออกจำเป็นแล้วละครับแต่ว่าดูเหมือนว่าอิหร่านก็ใช้เวลาในการตัดสินใจนี่นานพอสมควรว่าจะตอบโต้อิสราเอลอย่างไร และแล้วอิหร่านก็ตัดสินใจใช้ขีปนาวุธและก็โดรนโจมตีอิสราเอลแน่นอนว่ารู้ทั้งรู้ว่ามันผ่านระบบป้องกันของอิสราเอลได้ยากมากและที่สำคัญเนี่ยอิหร่านต้องโจมตีจากดินแดนของตัวเองนะครับซึ่งมันค่อนข้างไกลที่อิหร่านทำแบบนี้คือใช้พื้นที่ของซีเรียนี่ไม่ได้หนึ่งซีเรียจะโดนตอบโต้หนักสองขนยุทโธปกรณ์จำนวนมากเข้ามาในซีเรียนี่ไม่ได้เพราะว่าอิสราเอลโจมตีสกัดแน่ก็เหลือทางเดียวนะครับก็คือโจมตีมาจากดินแดนของตัวเองด้วยระยะทางอิสราเอลรู้ล่วงหน้านี้อยู่แล้วหมายถึงอิสราเอลตรวจจับได้อยู่แล้วแอดมินเชื่อว่าอิหร่านเองก็ไม่ได้คาดหวังกับการโจมตีในครั้งนี้นี่มากนักแต่ว่าจำเป็นต้องแสดงออกนะครับวิธีของขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางที่อิสราเอลวางระบบป้องกันนี้อยู่แล้วมันมาได้ทางเดียวนอกจากระบบตรวจจับของอิสราเอลเองแล้วในอิรักจอร์แดนซีเรียอันนี้ก็มีเรดาร์ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งรู้ถึงการมาของขีปนาวุธและก็โดรนอิสราเอลก็ได้ข้อมูลนี้เช่นกันอิสราเอลจึงพร้อมในการสกัดนะครับ จากข้อมูลของอิสราเอลโดยโฆษกกองทัพของอิสราเอลนี่กล่าวว่าอิหร่านใช้ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นนี่หลายลูกส่วนใหญ่ถูกสกัดไว้ได้นอกพรมแดนของอิสราเอลอันนี้ก็หมายถึงระบบป้องกันของอิสราเอลจัดการก่อนที่จะถึงอิสราเอลนะครับในจำนวนขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยมีขีปนาวุธร่อนมากกว่าสิบลูกหมายถึงมีความเร็วไม่มากนักรวมทั้งหมดขีปนาวุธและก็โดรนที่อิหร่านใช้มากกว่าสองร้อยลูกและก็สร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลเพียงเล็กน้อยนี้เท่านั้นจากเศษซากของการสกัดนะครับด้วยความที่อิสราเอลรู้ว่าขีปนาวุธมาตั้งแต่เนิ่นๆนอกจากระบบป้องกันแล้วอิสราเอลก็ใช้เครื่องบินรบในการสกัดด้วยจำนวนสองร้อยกว่าลูกอันนี้เป็นตัวเลขที่น่าผิดหวังไม่น้อยของกองเชียร์อิหร่านนะครับเพราะว่ามันน้อยเกินไปขนาดฮามาสเนี่ยใช้ขีปนาวุธ สี่พัน ถึง ห้าพัน ลูกอิสราเอลก็ยังสกัดได้นะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่การพูดของอิหร่านนะครับ อิหร่านนี้บอกว่าหากรัฐบาลของอิสราเอลทำผิดพลาดอีกครั้ง อิหร่านจะตอบโต้แบบรุนแรงกว่านี้ มันก็เกิดความสงสัยว่าครั้งนี้อิหร่านจะพอแค่นี้เหรอครับ สองร้อยกว่าลูกแล้วก็จบ อิหร่านได้ตอบโต้แล้วแบบนั้นเลยครับ อันนี้คณะผู้แทนของอิหร่านประจำสหประชาชาติกล่าวเตือนสหรัฐอเมริกาว่าไม่ให้มายุ่ง และอิหร่านนี่บอกว่าเรื่องนี้ได้ข้อสรุปแล้ว มันก็ยิ่งสงสัยอีกว่าคำว่าได้ข้อสรุปแล้ว หมายความว่าพอแค่นี้หรือเปล่านะครับ มีรายงานว่ากองทัพของสหรัฐอเมริกาก็ได้ทำการสกัดโดรนช่วยอิสราเอลด้วย หมายถึงสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษก็ได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวน มันอาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่ที่อิหร่านโจมตีอิสราเอล แต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับ มันก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้ นอกจากนี้สหภาพยุโรป อังกฤษ เช็ก เดนมาร์ก ฝรั่งเศส เม็กซิโก เนเธอร์แลนด์ แล้วก็นอร์เวย์ อันนี้ก็ออกมาประณามอิหร่านด้วย มันก็บอกได้ดีว่าพันธมิตรของอิสราเอลก็ยังเหนียวแน่น แม้บางเรื่องจะไม่เห็นด้วยกับอิสราเอลก็ตามนะครับ แน่นอนว่าการโจมตีของอิหร่านในครั้งนี้ หลายคนนี้กังวลว่าสงครามนี่จะบานปลาย บางคนพูดถึงสงครามภูมิภาคที่อีกครั้ง แต่ว่าเท่าที่แอดมินดูจากคำพูดของอิหร่านแล้วนะครับ ที่บอกว่าได้ข้อสรุปในครั้งนี้ และเตือนว่าครั้งหน้าถ้าอิสราเอลโจมตีอีก อิหร่านจะตอบโต้หนักกว่านี้ มันก็มีโอกาสที่อิหร่านจะพอแค่นี้ ส่วนอิสราเอลแทบไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับ มีคนบาดเจ็บไปหนึ่งคน แม้ว่าอิสราเอลจะดูดุดัน แต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็คงปรามไว้ไม่ให้ตอบโต้หนัก เพราะว่าต้องการให้เรื่องในกาซานี่จบไปก่อนนะครับ มันก็คงไม่เกิดสงครามใหญ่อย่างที่หลายคนคิด แอดมินยังมองว่าเรื่องนี้อิสราเอลก็ยังใจเย็นได้นะครับ ถ้ามองจากเหตุการณ์ก่อนหน้ากรณีของนายพลสุไลมานี อิหร่านก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีด้วยขีปนาวุธ สิบถึงยี่สิบ ลูกต่อฐานทัพของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จบไป อิหร่านนี่บอกว่าแก้แค้นแล้ว กรณีของอิสราเอลโจมตีสถานทูตอิหร่านในซีเรีย เรื่องเล็กกว่านายพลสุไลมานีเยอะ โอกาสที่อิหร่านจะพอแค่นี้ก็มีสูงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสงครามใหญ่ สงครามภูมิภาคยังไม่น่ากังวลขนาดนั้นในตอนนี้ แต่ว่าแน่นอนแล้วครับ อิหร่านก็คงโชว์พลังในส่วนอื่น เช่นป่วนการเดินเรือในช่องแคบฮอร์มุส และก็พันธมิตรของอิหร่านนะครับ อย่างฮิซบอลเลาะห์และก็ฮูตีก็คงป่วนมากขึ้น สรุปการตอบโต้ของอิหร่านในครั้งนี้ อิสราเอลได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย อิหร่านใช้ขีปนาวุธและก็โดรน รวมกันประมาณ สองร้อย กว่าลูก อิหร่านออกมาพูดว่าเรื่องนี้สรุปแล้ว ถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านอีก ครั้งหน้าอิหร่านจะตอบโต้แรงกว่านี้ อันนี้ผู้ชมก็พิจารณาเอาเองนะครับ ส่วนตัวแอดมินวิเคราะห์ว่าจบแล้วในกรณีนี้ ส่วนอิสราเอลจะเปิดกับอิหร่านไหม อันนี้เดาใจยาก แต่ว่าแอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะปรามอิสราเอลในเรื่องนี้ได้ เคลียร์ไปทีละเรื่องนะครับ ส่วนเรื่องกาซาอิสราเอลก็ยังโจมตีอยู่แต่ก็เปิดทางให้ส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาที่เพิ่มขึ้นส่วนการเจรจาพักรบนั้นตอนนี้ก็ยังยากแม้ว่าคนของอิสราเอลจะออกมากดดันรัฐบาลของเนทันยาฮูก็ตามนะครับมีการออกมายอมรับว่าตัวประกันบางส่วนอาจสูญเสียนี้ไปแล้วก็คือความยากในการเจรจาเพราะว่าฮามาสเองตอนนี้ก็กระสานซ่านเซนถูกจัดการไปก็เยอะตัวประกันก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างติดต่อสื่อสารได้ยากมากเรื่องนี้ฮามาสก็เป็นคนยอมรับเองว่าไม่รู้ตัวประกันนี่เหลือเท่าไหร่นะครับสถานการณ์ในตอนนี้อิสราเอลเลือกเป้าหมายในกาซาในการโจมตีนี้ต่อไปฮามาสก็หนีไปเรื่อยแต่ก็สูญเสียไปเยอะแล้วเช่นกันนะครับส่วนทางฮิซบอลเลาะห์ก็มีการต่อสู้กับอิสราเอลอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนมีการโจมตีเข้ามาในเขตของอิสราเอลแต่ว่าอิสราเอลก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอิสราเอลก็โจมตีกลับไปนะครับเหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าฮิซบอลเลาะห์จะมาช่วยอะไรฮามาสได้ไม่มากเพราะว่ามีข้อจำกัดและอิสราเอลจะโจมตีเลบานอนเยอะเกินไปก็ไม่ได้ก็อยู่แค่ทางตอนใต้ของเลบานอนเท่านั้นนะครับและดูเหมือนอาวุธของฮิซบอลเลาะห์จะเหลือไม่มากแล้วก็จะดันๆกันไว้ตรงนี้ ส่วนฮูตีช่วงหลังมาก็ดูเงียบลงไปก็เหลืออาวุธไม่เยอะเช่นกันนานๆโจมตีทีและดูเหมือนสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเริ่มควบคุมทะเลแดงได้แต่ว่าฮูตีก็ยังไม่หยุดหรอกครับก็ยังพยายามต่อไปตรงนี้แอดมินก็วิเคราะห์ไว้ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ยกพลขึ้นบกไปบุกฮูตีแน่นอนนะครับก็แค่รักษาสถานการณ์นี้เอาไว้ถ้ากาซาจบฮูตีก็เงียบไปเองที่ผ่านมาผู้ชมคงรู้แล้วว่ามันไม่ง่ายที่จะเกิดสงครามใหญ่จะฟังนักวิเคราะห์ฝ่ายเผด็จการเกินไปก็ไม่ได้นะครับเอะอะสงครามโลกเอะอะสงครามภูมิภาคอันนี้ส่วนตัวแอดมินก็วิเคราะห์ไปตามเหตุผลแล้วก็เรื่องราวผู้ชมก็พิจารณาเอาเองนะครับแอดมินวิเคราะห์มันไม่ถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับผู้ชมก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยว่าแอดมินถูกกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้รบกวนด้วยนะครับ ถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนานๆจะขอกันทีพูดกันทีแบบนี้แหละครับเพราะว่าแอดมินเกรงใจข่าวก็มีที่มาจากหลายแหล่งอันนี้ผู้ชมก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับเอาความชอบอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องใช้เหตุผลประกอบยิ่งปัจจุบันเนี่ยข่าวมีหลายช่องจุดยืนก็แตกต่างกันออกไปและแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับสุดท้ายแล้วความจริงก็คือความจริงซึ่งเราก็เป็นได้แค่ผู้ติดตามความเคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับ